ทำไมถึงเป็นคุณ กู้อี้ล่ะ
วันนี้คุณไม่ได้พบเขาหรอก เป็นยังไงบ้าง เห็นเขาก่อเรื่องมากมายเพื่อคุณ รู้สึกภูมิใจมากไหม เอาเขาจนอยู่หมัด มีความสุขมากใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับคุณ
จะไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ เราคงจะแต่งงานกันไปแล้ว
เขาไม่ได้รักคุณ ต่อให้ไม่ใช่ฉัน ก็ต้องมีคนอื่น
คิดว่ามีเด็กคนนี้แล้วไม่ต้องกลัวอะไรงั้นเหรอ คิดว่ามีเด็กคนนี้แล้วจะได้แต่งงานเข้าตระกูลกู้เหรอ เด็กคนนี้คือจุดด่างพร้อยของกู้อี้ตระกูลกู้ไม่ยอมรับและไม่ยอมให้เขาเกิดแน่ กลับมาเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้ นี่หยุดนะ
ปล่อยนะ
ต้องโทรหนึ่งสองศูนย์ไหม
ไป ไปกัน ไป
เจียหลิง
ฮัลโหลเฉียวจิ้ง ฮัลโหล เฉียวจิ้ง